วิธีสร้างโค้ดติดตามหรือที่เรียกว่า Shopee Follow Prize อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเลยค่ะที่สามารถเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มคนติดตาม Shopee Follow Prize เนี่ยเขาจะมีอยู่ 4 เงื่อนไขนะคะ คือผู้ติดตามเนี่ยต้องไม่เคยติดตามร้านค้ามาก่อนช่วงที่เราสร้าง Follow Prize นะคะ 2. เมื่อลูกค้ามากดรับโค้ดส่วนลด คือกดติดตามร้านค้าปุ๊บก็จะได้รับโค้ดส่วนลดไปเลย เขาจะสามารถใช้โค้ดส่วนลดเนี้ยในการซื้อสินค้า 1 ครั้ง 3. ลูกค้าสามารถกดติดตามในช่วงที่เราสร้างโค้ดส่วนลดเป็น Follow Prize เท่านั้นนะคะ ซึ่งการสร้างโค้ด Follow Prize เนี่ยเราสามารถสร้างนานได้ถึง 3 เดือนเลยละค่ะ แต่ถ้าหมด 3 เดือนนี้แล้วเราก็จะสร้างโค้ดใหม่อีกก็ได้ เพื่อเพิ่มจำนวนของผู้ติดตามแล้วก็เพิ่มยอดขายด้วยนะคะ 4. การกดโค้ดส่วนลดจะต้องใช้ภายใน 7 วันค่ะ เราไปทำโค้ดส่วนลดกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เข้าไปที่แอป Shopee พอมาที่หน้านี้แล้วเราก็ไปเลือกที่ฉันค่ะ มุมล่างขวา ไปเลือกที่ร้านของฉันค่ะ บนมุมซ้ายค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ไปเลือกที่ Marketing Center ค่ะ ให้เราเลือก Follow Prize ค่ะ อันแรกที่เป็นรูปกล่องของขวัญนี้นะคะ อันนี้จะยังไม่เคยทำ ก็ทำพร้อมเพื่อนเลยนะคะ ให้เราสร้าง Follow Prize ใหม่ค่ะ ชื่อโค้ด ให้เราตั้งชื่อไปเลยค่ะ ชื่อโค้ดอันเนี้ยเราจะเห็นแค่คนเดียวนะคะ ลูกค้าไม่รู้ว่าชื่อโค้ดอันนี้ชื่อว่าโค้ดอะไรเนาะ เราก็กดติดตามไปเลยละกัน กดติดตาม เวลาเริ่มต้น อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ โค้ดส่วนลดนี้สามารถสร้างได้นานถึงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยก็แล้วกัน เวลาสิ้นสุด เราเอา 3 เดือนเลยค่ะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา นี่ ยืนยัน อ้าว ต้องเป็นมกรา 22 ประเภทโค้ด อันนี้อันบนส่วนลด จำนวนส่วนลดก็คือ ให้ตั้งค่าไปเลยว่าเราจะลดกี่บาท ลด 10 บาทละกัน เลือกบันทึกค่ะ เพื่อนๆจะตั้งส่วนลดกี่บาทก็ได้นะคะ กรุณาตั้งยอดสั่งซื้อขั้นต่ำ เขาจะต้องสั่งซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ ถ้าเราลด 10 บาท ถ้าขั้นต่ำ 0 บาท มันก็ไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรกับร้านค้านะคะ น่าจะสักประมาณ 100 บาท จำนวนที่ใช้ได้ก็คือเราอยากให้คนติดตามเราเท่าไหร่ แล้วก็เรามีบัดเจ็ตลดให้ลูกค้าได้เท่าไหร่เนาะ 100,000 คนเลยดีกว่า พอใส่จำนวนเสร็จแล้วเราก็เลือกบันทึกเลยค่ะ ว้าว นี่ กดติดตาม โค้ดส่วนลด 10 บาท